เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Five Nights at Hololive นะจ๊ะ ก็ เราจะมาเลยในคืนที่ 4 กันนะครับผม ซึ่งน่าจะยาก <laughs> ด้วยใจความรู้สึกมันยากมากเลยนะไอ้คืนที่ 4 เนี่ย โอเค นัดเราไปลุยกันเลย
ไงคุณยามกะดึกยินดีต้อนรับสู่คืนที่ 4 เมื่อเช้าช่างเทคนิคของเราเพิ่งซ่อมหุ่น animatronic ที่ arcade room พวกเธอเป็นเกมเมอร์นะ คนที่เป็นหมาชื่อโคโรเนะ ส่วนแมวผมสั้นชื่อ
คนเลยเนี่ย
Okayu พวกเธอมีความทนทานต่อกระแสไฟฟ้ามากกว่าหุ่นรุ่นปกติ
Okayu โอคาเนะกับ Okayu
ถ้านายอยากป้องกันพวกเธอด้วยระบบไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าใส่พวกเธอถึง 3 ครั้งเพื่อให้พวกเธอกลับไปนั่งที่เดิม ฉันต้องไปแล้วล่ะ บาย
<laughs> อันตรายมากเลย ไอ้ตรงเขต game room เนี่ย อันตรายมากเลยอ่ะ มันส คือคุณแมวเขาไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ แต่คุณ <laughs> ด็อกเนี่ย อันตราย เพราะเราแทบจะป้องกันนางไม่ได้เลย แล้วคุณเธอไปไหนวะ อ้าวชิบหายแล้ว คุณเธอหายไปไหนวะ มองซ้ายมองขวาไม่ได้ ไม่อยู่ด้วย ไม่ได้อยู่ในเขตเกมด้วย นี่ไง อยู่นี่ โอ้ยเฮียพลังงาน พลังงาน สูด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 เข้าไป สูดเข้าไป
No, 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 no.
<laughs> แน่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  ทำปลาหมึกกินแล้วสิเอ้ยไม่ใช่เด็กทำแมงมุมกินแล้วสิ คือไฟฟ้าส่วนใหญ่เราจะใช้ช็อตแค่ game room เท่านั้นนะครับผมเพราะคุณเธอเขาต้องช็อต3ครั้งนะถึงคุณเธอจะยอม ปิดเครื่องฮีเตอร์แล้วก็ เพิ่งกินข้าวเหนียวไก่ย่างมา ช็อตซ้ำไป แล้วจะซ่อมหุ่นยนต์ทำไมวะเนี่ย <laughs> สายเกม นึกสภาพไม่ออก <laughs> ค่า Five Nights at Freddy's มันยังนึกสภาพออกตอนตรงนี้เป็นตรงวงที่ร้องเพลงอันนี้ที่ทำกับข้าวอะไรนี้ใช่ไหม อันนี้นึกไม่ออกจริงว่าหุ่นยนต์ในเขตเกม มันคืออะไร ก็คือเล่นเกมเหรอหรือว่าช่วยแนะนำการเล่นเหรออะไรอย่างนี้ปะ ไม่รู้ <laughs> แต่ช็อตในพื้นที่เดียวก่อน <laughs> รู้สึกจะมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่โผล่มานะ แต่น่าจะเจอในคลิปที่5แหละดูท่าแล้ว เอาละครับผมคุณเธอหายไปแล้วนะครับถ้ากำลังเดินทางอยู่มาตรงนี้ อ๋ออยู่นี่นี่เอง โอเคตรงนี้ช็อตไม่ได้เพราะไม่มีที่ช็อตมีแค่ ปรับหม้อครับ ตัดไฟตรงนั้นซะ แล้วนางก็ขยับอีกแล้ว มีคลิปหนึ่งผมอัดไปแล้วแหละแต่ว่าไฟล์คลิปผมหาย แล้วเลยอันนี้มาแก้ตัว อะไรประมาณนั้น แต่ตอนนั้นคือโนนคุณเธอเล่นหนักมากเลยอะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้วิธีปราบเพราะไม่ได้อ่าน ยูมียูมี ช็อตอยู่ที่เดิมนะครับผมจะเรียกว่าช็อตก็ได้นะแต่ว่าเอาจริงๆมัน การช็อตหุ่นยนต์มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น อะไรมานั้นความรู้สึกผมนะ เลือกที่จะไม่เรียกว่าช็อตดีกว่าเรียกว่า stun มากกว่า โอ้เวน <laughs> ไวอยู่แล้วจ้า บุคคลที่ขำแล้วมีอารมณ์ในความชั่วร้ายอยู่ในตัว เสียงหัวเราะ ดูโคตรเป็นพิรุธที่สุดแล้วแหละคุณกระต่าย เสียงหัวเราะคุณเธอเขาเป็นพิรุธที่สุดแล้วล่ะดูเจ้าเล่ห์สุดแล้วอะ ในความคิดผมนะ อากาศมันแจ้งร้อน ช็อตไปอีกรอบ แง่หยุดทำครับ พอดีหน่อย คุณโจรสลัดเขาไม่พร้อมบวกใส่เรา คือต้องช็อตสองคนเนี่ยประมาณ3ครั้ง ต้อง stun เรียกว่า stun ดีกว่า stun ให้ครบ3ครั้ง เพื่อที่คุณเธอเขาจะ กลัวแล้ว กลัวแล้ว พี่กลัวแล้ว อ๋อ แง่ คือผมรู้ไงว่าคุณเธอก็ต้องผมตรงนี้ไง อะไรรับสภาพทันได้ แต่ก่อนหน้านู้นในคลิปเก่าอะคือ ตกใจจริง แต่นี่คือเราไม่ตกใจเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้เริ่มตกใจแล้วล่ะ นางเริ่มพุ่งมาหาเราแล้ว ไม่นะ นางพร้อมจะบวกใส่เรานางจ้องเล่นเราอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ โอ้ โหไฮโย ปิดประตูไม่ทันนะเหมือน มาลดกล้องมาปุ๊บมันนี่เลย เราเลย โอเค ลุยต่อ
ไงคุณยามกะดึกยินดีต้อนรับสู่คืนที่ 4 เมื่อเช้าช่างเทคนิคของเราเพิ่งซ่อมหุ่น animatronic ที่ Arcade Room พวกเธอเป็นหุ่นเกมเมอร์น่ะ คนที่เป็นหมาชื่อโคโรเนะ ส่วนแมวผมสั้นชื่อ
คนนี้
Okayu
Okayu
พวกเธอมีความทนทานต่อกระแสไฟฟ้ามากกว่าหุ่นรุ่นปกติ
แต่ไปมาปุ๊บผมก็ลืมแล้วล่ะประมาณ 5
ถ้านายอยากป้องกันพวกเธอด้วยระบบไฟฟ้า
ประมาณ 10 วิ
นายต้องช็อตไฟฟ้าใส่พวกเธอถึง 3 ครั้งเพื่อให้พวกเธอกลับไปนั่งที่เดิม ฉันต้องไปแล้วล่ะ บาย
เป็นบทพูดที่สั้นมากๆ เมื่อกี้เราเล่นถึงคืนที่เราเล่นถึงกี่โมงวะ ไอ้ตีน่าจะประมาณตี 3 <laughs> เรากด พร้อมสู้กับนางโดยเฉพาะ นางย้ายไปอยู่ที่นี่แล้ว Okayu เหรอ ใช่เปล่าวะ ยูมิยูมิ โอเค เพลงน่ารักเลยนะ เพลงที่คุณเตอเขาร้องอ่ะน่ารักอยู่ แต่มาอยู่ในเกมนี้ใหม่อ่ะ <laughs> ก็ยังมีความน่ารักอยู่ก็คือคุณเธอไม่ค่อยแสดงท่าทางน่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่แตกต่างกับคนนี้ <laughs> เขาพร้อมจะเล่นเขาพร้อมจ้องจะเล่นคุณอยู่ โอเคชาร์จพลังงาน โน่นน้องยักษ์เล่น เราประมาทไปนิดนึงนะจ๊ะ มาแล้ว แต่ โอเคตรวจกล้องสองกล้องหน้ากล้องหลังกล้องนู่นกล้องนี่กล้องนั่น ตรวจทุกอย่าง ผมสารภาพก่อนนะ ผมไม่ใช่เซียนเกมแนวนี้นะจ๊ะ ก็เกิดมีการโดนซับสแกร์บ่อยๆอะไรอย่างนี้หรืออาจจะพลาดเยอะๆไม่ต้องแปลกใจ ผมไม่เก่งเกมแนวนี้ นะแล้วเราจะพูดอะไรวะ <laughs> ลืมบทพูดไปเรียบร้อยโอ้โห ชีวิต ถ้าเรามองไปปุ๊บเราจะโดนจับสแก error error ขอบ error จะทำกับข้าว อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า คุณแม่มดเขาทำอะไรนะครับผมเนี่ยแหละ จำสักมันเป็นการตะโกนเสียงด้วยแรงอาฆาตสูง ทำให้กล้องเสีย <laughs> เอ้ยทำให้แบบ โดนเครื่อง EMP ช็อตไปเรียบร้อยทำให้ไม่สามารถขยับได้ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงคุณเธอเขาย้ายมาอยู่ในห้องนี้เป็นห้องที่สองนะเอ้ยเป็นห้องนี้เพราะอะไรรู้ปะคุณเธอเขาชอบของกินใช่ครับสำหรับสองคนนี้คือสายกินแน่นอน 100% นะครับ แอบมาอีกแล้ว เปิดฮีตเตอร์แบบหนักๆเลยตอนเนี้ย สายตาอันเจ้าเล่ห์ ต่อให้เราเปิดเครื่องฮีตเตอร์ตอนสุดท้ายคือก่อนที่คุณเธอเขาจะมา jump scare คุณเธอเขาจะมาอยู่ในห้องนี้ คุณเธอยังไม่ไป เราชิบหายแล้ว ตัวปิด หรือไปคุณเธอเขายังอยู่ ลืมไปว่าคุณเธอเขายังอยู่ น่าจังแน่ ผมคิดว่านะเกมผมเกิดอาการบั๊ก โดนเล่นแล้วเกมกู เกิดอาการบั๊ก ขอรับสภาพ มากันครบเลย ขอพร้อมจะเล่นคุณอยู่เสมอ สี่ทิศทางเอ้ยสามทิศทางเลย คุณเธอค้างแล้วอ่ะ แต่ตอนเนี้ยไฟฟ้าหมุนไม่ทันแล้วตอนเนี้ย โอเค อ้าว โอเค ไม่นะ <laughs> คุณเธอพร้อมเล่นเราแล้ว เครื่อง โอ้น้องยักษ์มาแล้วโอ้ โอ้ อันเนี้ยขา แมวคล้าง โอ้ย รู้สึกปวด No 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 ชาร์จพลังงานอย่างด่วน อันนี้บั๊กอันนี้บั๊กบั๊กไปแล้ว โอ้ ไม่ได้ดูคุณเธอ พร้อมจะเล่นเราแล้ว คุณเธอเขาบั๊กแล้วล่ะ หุ่นยนต์ค้าง ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ โอเค พร้อมจะเล่นเราละ เปิดทวิตเตอร์ไปเลย ลืมไปเราต้องอยู่ห้อง7ก่อน มันกดเลข1เลข2เลข3ไม่ได้นะ ก็กดได้จะดีมาก เราจะได้สลับกล้องไปอย่างไวๆได้ คุณเธอค้างไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผมทำให้เกมบั๊กจ้ะ ไม่ต้องห่วง นี่แหละผมเองอะ อะฮอย โอเค เราต้องระวังสองคนนี้ด้วย เพราะว่าสองคนนี้เขาจะพุ่งตอนไหน เราไม่รู้ โอเค ไปไหนมึงโถโมง ใจหวั่นไหวแล้วเนี่ย อะไรจะ6 โมง ใจมันเริ่มหวั่นไหวแล้ว แล้วผมทำเกมเขาบั๊กด้วย ไม่ต้องห่วงเนี่ยแหละ คือเรา อ่ะมาแล้ว มาห้องนี้ละ ไฟฟ้า ไฟฟ้าเมื่อไหร่จะมาจ๊ะ ไฟฟ้าเมื่อไหร่จะมาจ๊ะ ด่วนๆเลยนะจ๊ะ ต้องการด่วน จีเลยแหละ เปิดทวิตเตอร์ไว้ก่อนเลย รู้เลยว่าคนเธอเขากำลังมา ยูมียูมี โอ้โห เดี๋ยวนะคุณเธอออกมาไวเกินไปเปล่า 6 โมงสิจ๊ะ6 โมงสิจ๊ะ นี่เขาเล่นเขาพร้อมจะจ้องเราอยู่ ผมก็เปิดทวิตเตอร์ค้างไปเลย เขาพร้อมเล่นผมอยู่ เราตายเพราะน้องยักษ์นะ อย่าลืม ถือเป็นตัวพื้นฐานก็เถอะ แล้วเมื่อไหร่จะ6 โมงวะ น้องโจรสลัดเราไม่ค่อยเป็นห่วงเราละเราเป็นห่วงประตู4กับประตู2
Wake up! Oi!
โอ้ย
Oi! Wake up! Yeah, you, I'm talking to you. That's right. Up and at 'em. Come on.
เสียงสวรรค์จะชัด
Come on. Feet.
ผมทำเกมเข้าปากไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ ออนไลน์เหรอ ใช่ปะ ใช่ปะมันอ่านว่าออนใช่ไหม เปิดเหรอหรืออะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษเราไม่แข็งนะจ๊ะ หัวหอม ฮะ หัวหอม อีอย่างวะ หัวหอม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  โอเค ไม่มีวิธีปราบ โอ้ ไม่มีวิธีปราบ ไม่มีวิธีปราบแล้วก็อันโง โอเค เดี๋ยวไฟเอ็มไม่เกี่ยว โอเคก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับเกม Five Nights at Hololive นะครับผมก็ <laughs> ผมทำเกมเขาบั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ น้องแมวเขาบั๊กไปเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ <laughs> เกิดจากสาเหตุอะไรบั๊กยาวไปเลย ตั้งแต่จริงๆแล้วผมน่าจะแพ้ตั้งแต่ตี 3แล้วมั้งแต่ว่า น้องเขาติดบั๊กก็เลย ไม่สามารถทำอะไรเราได้ นี่สินะเขาเรียกว่าเราเลยแหละตัวละครบั๊ก ของแท้เลย โอเค ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเรา คลิปหน้าเราจะลุยในคืนที่5นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีคืนที่6หรือคืนที่7ไหม อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผมแต่ แค่คืน4ก็รู้สึกแดดแล้วล่ะ แต่ไม่รู้มีความรู้สึกว่าไอ้คืนที่3เนี่ยมันนานกว่าคืนที่4ยังไงไม่รู้นะ มีความรู้สึกอย่างนั้นโอเค ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ เดี๋ยวเจอคราวหน้าเราจะไปลุยคืนที่5กันนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย แต่น้องเขาก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิม ช็อตซ้ำหนึ่ง ไม่ไม่ไม่และคุณคือพอที่จะเลงเราผมมาเป็นแพ็กทีมเลย